ใบงานที่ 5 มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง จุดประสงค์ เพื่อปฏิบัติการควบคุมความเร็วรอบ ของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาน 2. เพื่อปฏิบัติการหาคุณลักษณะ การขับโหลดของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาน ตารางที่ 5.1 แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัดและกระแสกระตุ้นที่พิกัด แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 220 โวลต์ กระแสกระตุ้นที่พิกัด 0.7 แอมป์นะครับ วัดขณะไร้โหลด กระแส IA เท่ากับ 0.4 แอมป์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,084 รอบนะครับ เราจะทำการ ปรับ torque นะครับ เพื่อให้ได้กระแส IA นะครับ ที่ 100% เท่ากับ 5.6 แอมป์นะครับ จากนั้นเราจะดู ความเร็วรอบนะครับ ตารางที่ 5.2 แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 50% ของแรงดันและกระแส กระตุ้นที่พิกัด เราจะทำการ ปรับ torque นะครับ เพื่อให้ได้ กระแส IA ที่พิกัดนะครับ ที่ 100% ให้ได้ 6.5 แอมป์นะครับ เพื่อดูความเร็วรอบนะครับ ตารางที่ 5.3 แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 50% เท่ากับ 110 โวลต์ และกระแสกระตุ้น ที่ 50% เท่ากับ 0.35 แอมป์นะครับ เราจะทำการ ปรับกระแส IA ที่ 100% ไปจนถึง 10% นะครับ เพื่อดู ความเร็วรอบนะครับ แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 110 โวลต์ กระแสกระตุ้นที่พิกัด 0.7 แอมป์ ตารางที่ 5.4 แรงดันอาร์เมเจอร์ที่ 50% ของแรงดันและกระแสกระตุ้นที่พิกัด ทำการ ปรับ IA ที่ 100% นะครับ ไปจนถึง 10% นะครับ ที่ 100% กระแส IA อยู่ที่ 5.6 แอมป์นะครับ ลดลงมาเรื่อยๆ จนถึง 10% นะครับ อยู่ที่ 0.56 แอมป์นะครับ และดูความเร็วรอบนะครับ มาตารางที่ 5.5 นะครับ กระแสกระตุ้นที่พิกัด 0.7 แอมป์ แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 20-50% และกระแสอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 50% ของกระแสพิกัด IA เท่ากับ 2.8 แอมป์ ตารางที่ 5.5 นะครับ เราจะทำการ ปรับ แรงดัน จากที่ 20% ไปจนถึง 50% นะครับ และทำการ fix กระแส IF ที่ 0.62 แอมป์นะครับ คงที่ตลอดการทดลองนะครับ จากนั้น เราจะมาดู ความเร็วรอบนะครับ แล้วก็ torque นะครับ แรงดันอาร์เมเจอร์เป็น 50% ของพิกัด VA เท่ากับ 110 โวลต์ กระแสอาร์เมเจอร์เป็น 50% ของพิกัด IA เท่ากับ 2.8 แอมป์ กระแสกระตุ้น เป็น 100% ถึง 50% ของพิกัดนะครับ ตารางที่ 5.6 เราจะทำการปรับ IF ที่ 100% ครับ จนไปถึง 50% นะครับ และ fix แรงดันอาร์เมเจอร์ ที่ 50% นะครับ คงที่ตลอดการทดลองนะครับ ดูความเร็วรอบและ torque นะครับ กันระหว่างแรงบิด กับกำลังไฟฟ้า กับความเร็วรอบที่เกิดขึ้นนะครับ จากกราฟนะครับ คือกราฟ แรงบิดที่เกิดขึ้นกับความเร็วรอบนะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็ว จาก0ถึงความเร็วพิกัดนะครับ เราจะได้ความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับ และ P คงที่ เราจะทำการควบคุมแบบโวลเตจ ตั้งแต่ความเร็วพิกัดไปนะครับ เราจะได้ค่า torque ที่ลดลงนะครับ และความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เราจะควบคุมแบบ flux control นะครับ จากกราฟนี้นะครับ มันจะเป็น ความสัมพันธ์ระหว่าง กำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ 0 ถึงความเร็วพิกัดนะครับ เราจะหา P ได้จาก torque คูณ โอเมก้านะครับ torque คงที่โอเมก้าเพิ่มขึ้น P ก็จะเพิ่มขึ้นตามโอเมก้านะครับ และถ้าควบคุมแบบ flux control นะครับ เราจะได้ P ที่คงที่เนื่องจาก P เท่ากับ torque คูณโอเมก้านะครับ คือ torque ลดลงโอเมก้าคงที่ เราก็จะได้ P ที่คงที่นะครับ ผลการทดลองและคำถาม 1. จงอธิบายโครงสร้างและหลักการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ที่ ส่วนประกอบที่สำคัญ 2 ส่วนดังนี้ 1. ส่วนที่อยู่กับที่หรือเรียกว่าสเตเตอร์ ประกอบด้วย เฟรม ขั้วแม่เหล็ก ประกอบด้วย 2 ส่วนคือ แกนและขั้วแม่เหล็ก ขั้วแม่เหล็กประกอบด้วย 2 ส่วนคือ แกนขั้วแม่เหล็กและขดลวด 2. ส่วนหมุนหรือเรียกว่าโรเตอร์ประกอบด้วยแกนเพลา แกนเหล็กอาร์เมเจอร์ คอมมิวเตอร์ ของ ขดลวดอาร์เมเจอร์ 2. การควบคุมความเร็วของมอเตอร์มีกี่วิธีอะไรบ้าง การควบคุมความเร็วของมอเตอร์ทำได้ 3 วิธี 1. Flux control ทำได้โดยการแปลงกระแสที่ไหลผ่าน โดยปรับค่าความต้านทาน ปรับค่าได้ ที่ต่ออนุกรมกับขดลวดฟิล์ม ถ้าปรับค่าความต้านทาน จะเพิ่มความเร็ว 2. Voltage Control วิธีนี้จะต้องแยกการควบคุมแรงดัน ไฟฟ้าที่ป้อนให้กับ วงจรอาร์เมเจอร์ และป้อนแรงดันคงที่ให้กับชุด ฟิล์มปรับค่าได้ 3. การควบคุมความเร็วด้วยการ ต่อความต้านทานอนุกรมกับอาร์เมเจอร์ลง การควบคุมนี้มีข้อเสียคือการสูญเสีย ในความต้านทานจึงไม่เป็นที่นิยม 3. เขียนกราฟระหว่างความเร็วรอบ กับแรงบิดของตารางที่ 5.1 และ 5.2 ให้อยู่ร่วมกันและตารางที่ 5.3 และ 5.4 ให้อยู่ร่วมกัน จากกราฟความเร็วรอบระหว่าง ความเร็ว รอบกับแรงบิดนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นตารางที่ 5.1 นะครับ เราจะทำการปรับกระแสฟีนที่พิกัดนะครับ พิกัด 0.18 นะครับ แรงดันอาร์เมเจอร์ที่พิกัด หรือ 220 โวลต์นะครับ แล้วเราจะทำการ fix กระแสอาร์เมเจอร์นะครับ ตั้งแต่ 0% จนถึงพิกัด 100% นะครับ ส่วนเส้นสีส้มเขาจะเป็นตารางที่ 5.2 นะครับ เราจะทำการลดแรงดันอาร์เมเจอร์นะครับที่ 50% นะครับ และ ทำการ 3. เขียนกราฟระหว่างความเร็วรอบกับแรงบิด ของตารางที่ 5.1 และ 5.2 ให้อยู่ร่วมกัน และตารางที่ 5.3 และ 5.4 ให้อยู่ร่วมกันครับ จากกราฟครับอันนี้เป็นกราฟระหว่างความเร็วรอบและแรงบิดนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นตารางที่ 5.1 นะครับ เราจะทำการ fix กระแสฟีนที่พิกัด 0.7 แอมป์นะครับ และทำการปรับแรงดัน อาร์เมเจอร์ที่พิกัด 220 โวลต์นะครับ และเราจะ fix กระแสอาร์เมเจอร์ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100% นะครับ และอันนี้ เส้นสีส้มนะครับ จะเป็นตารางที่ 5.2 นะครับ เราจะทำการ fix ความดันอาร์เมเจอร์ให้เหลือ 50% นะครับ หรือ 110 โวลต์นะครับ กราฟ ระหว่างความเร็วรอบกับแรงบิดนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นตารางที่ 5.3 นะครับ เราจะทำการปรับกระแส ฟีนที่พิกัด 50% นะครับ หรือ 0.35 แอมป์นะครับ และปรับแรงดันที่ 50% นะครับ หรือ 110 โวลต์นะครับ และทำการปรับกระแสอาร์เมเจอร์ที่ 100% นะครับ ไปจนถึง 0% นะครับ ส่วนเส้นสีส้มนะครับ เราจะทำการปรับกระแสฟีนให้ได้ 100% นะครับ จากนั้น จาก 0.35 แอมป์ก็จะเป็น 0.7 แอมป์นะครับ 4. เขียนกราฟระหว่างแรงบิดกับความเร็วรอบจากตารางที่ 5.5 และ 5.6 ให้อยู่ร่วมกัน เส้นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นตารางที่ 5.5 นะครับ เราจะทำการปรับกระแส field ที่พิกัด 0.7 นะครับ และกระแสอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 50% นะครับ และทำการปรับแรงดันอาร์เมเจอร์ ที่พิกัด 20% นะครับ ไปจนถึง 50% นะครับ เราก็จะได้ค่า torque ก็จะคงที่นะครับ ในขณะที่ความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบ voltage control นะครับ ส่วนเส้นสีส้มนะครับ จะเป็นตารางที่ 5.6 นะครับ เราจะทำการปรับกระแสอาร์เมเจอร์ที่พิกัดนะครับ 50% นะครับ แต่เราจะทำการ fix กระแส field ลดลงมา ตั้งแต่ 100% ไปจนถึง 50% นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า torque ลดลงความเร็วรอบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 5. เขียนกราฟระหว่างกำลังไฟฟ้ากับความเร็วรอบ จากตารางที่ 5.5 และ 5.6 ให้อยู่ร่วมกัน กราฟความสัมพันธ์กราฟระหว่างกำลังไฟฟ้ากับความเร็วรอบนะครับ เส้นสีน้ำเงินคือ ตารางที่ 5.5 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เส้นสีน้ำเงิน 5. เขียนกราฟระหว่างกำลังไฟฟ้ากับความเร็วรอบจากตารางที่ 5.5 และ 5.6 ให้อยู่ร่วมกัน กราฟระหว่างกำลังไฟฟ้ากับความเร็วรอบ เส้นสีน้ำเงินก็จะเป็น ตารางที่ 5.5 นะครับ เราจะทำการปรับ fix กระแส field ที่พิกัด 0.7 นะครับ และกระแสอาร์เมเจอร์ ที่พิกัด 50% นะครับ และทำการปรับแรงดัน อาร์เมเจอร์ที่พิกัด 20% นะครับ ไปจนถึง 50% นะครับ ก็จะได้ค่า torque นะครับ torque ก็จะคงที่นะครับ ในขณะที่ความเร็วรอบ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ส่วนเส้นสีส้มนะครับ ก็จะเป็น ตารางที่ 5.6 นะครับ เราก็จะทำการปรับกระแสอาร์เมเจอร์ที่พิกัด 50% นะครับ แต่เราจะทำการ fix กระแส field ให้ลดลงมาตั้งแต่ 100% จนถึง 50% นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า torque เพิ่มขึ้นนะครับ ความเร็วรอบ คงที่นะครับ 6 จงบอกข้อดี 6 จงบอกข้อดีและข้อเสียของการควบคุมความเร็ว แบบการควบคุมแรงดันและการควบคุมฟลักซ์ การควบคุมแรงดัน ข้อดี สามารถปรับกำลังไฟฟ้าและความเร็วเพิ่มขึ้นถึงพิกัดเท่านั้น ข้อเสีย ไม่สามารถปรับความเร็วรอบเกินพิกัดได้ การควบคุมฟลักซ์ ข้อดี สามารถปรับความเร็วรอบได้สูงกว่าพิกัด ข้อเสีย จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่กำลังไฟฟ้าเท่าเดิม 7 ถ้าหากมอเตอร์ต้องขับโหลดแรงบิดคงที่ ตลอดการทดลองทั้งสองกรณี คือควบคุมแรงดันและกระแส ช่วงใดจะเกิดปัญหาและปัญหานั้นคืออะไร จะส่งผลอย่างไรกับมอเตอร์ ช่วงที่เกิดปัญหาคือช่วงการควบคุมความเร็วรอบแบบ flux control ถ้าลดกระแสฟีนมากจนเกินไป จะทำให้กระแสอาร์เมเจอร์เพิ่มขึ้นมากจนเกินพิกัด จะเกิดผลทำให้เกิดความร้อนสูงที่ขดลวด ซึ่งจะทำให้ขดลวดเกิดการไหม้ได้